อยากจบปัญหาต้องแก้ที่สาเหตุ แล้วสาเหตุมันคืออะไรครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YooAcademy สถาบันบริหารศาสตร์ที่จะสอนเรื่องง่ายๆให้แม่งโคตรยาก เพราะทุกความสำเร็จมันไม่ง่ายครับ กลับมาเจอกันใน The Management Series อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับยังอยู่ในซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา ใน 2 EP ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้พูดถึงปัญหาและอาการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ย้อนกลับไปดู 2 คลิปที่แล้วก่อนนะฮะ เพราะมันมีส่วนสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกัน ในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงปัญหาและสาเหตุนะครับ ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกันยังไง ผมอยากจะบอกงี้นะครับว่าตัวปัญหามันคือผลของงาน แต่สาเหตุมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่เราเริ่มต้นงาน ถ้างานของเรามีปัญหาต้องมาจากสาเหตุบางอย่าง หรือสิ่งที่เราเนี่ยใส่เข้าไปในระบบก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาให้หมดไป เราจะต้องไปจัดการหรือ action กับตัวสาเหตุนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะหลายๆครั้งเรามองว่าเราแก้ปัญหา แต่จริงๆเราแก้ปัญหาที่ตัวปัญหา เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าไฟไหม้ ผมเอาน้ำเนี่ยนะครับมาดับไฟ ผมกำลังจัดการที่ตัวปัญหาอยู่นะฮะ ผมเอาน้ำมาราดบนกองไฟ ซึ่งก็ถูกนะครับ ถ้ามีปัญหาต้องรีบแก้เดี๋ยวนั้นนะครับ ถูกต้องแล้ว แต่การจัดการหรือการ action ครั้งนั้น มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่สาเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าสาเหตุนี้ยังคงอยู่ ไฟอาจจะไหม้ต่อไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการปัญหาที่ตัวปัญหาสาเหตุมันคงอยู่ มันยังไม่จบนะครับ ปัญหามันอาจจะเกิดซ้ำขึ้นได้อีก การจัดการปัญหาจำเป็นที่จะต้องค้นหาสาเหตุ การค้นหาสาเหตุนะครับ ก็คือการวิเคราะห์สาเหตุรากเหง้า ถ้าเราอยากจะจบปัญหา เราต้องหาเหง้าของมันให้เจอ ไม่อย่างนั้นนะครับ การแก้ปัญหามันจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบไม่รู้จบ สิ่งที่ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเรื่องของการ แยกปัญหาให้เป็นอาการเพราะอะไรฮะ การที่เราแยกปัญหาให้เป็นอาการ เราจะเริ่มเห็นสาเหตุของปัญหาครับ ผมเรียกสาเหตุของปัญหาที่ผ่านการสะท้อนภาพของอาการว่าสาเหตุเบื้องต้นนะครับ หรือ primary cause สาเหตุเบื้องต้นคืออะไร ถ้าบ้านเราไฟไหม้ เราดับไฟในครั้งนั้น เราเรียกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ยังไม่ได้จัดการที่สาเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาจะไม่หาย ปัญหาจะเกิด ซ้ำขึ้นอีก การที่เรานะครับวิเคราะห์ปัญหาแล้วท้อนออกมาให้เป็นสาเหตุ เราจะต้องมองว่าในการเกิดปัญหาครั้งนั้นเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้น จากสาเหตุประการใด ถ้าผมไปตรวจไฟไหม้ครั้งนั้น ผมพบว่ามันเกิดจากการที่ไฟฟ้าลัดวงจร ไฟฟ้าที่ใช้มันเกินกำลังของเครื่องที่เราใช้งานอยู่ในครั้งนั้นนะครับ ดังนั้นสาเหตุเบื้องต้นจึงเกิดจากการที่ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ไฟฟ้ามัน เกินกำลังกระชากมันทำให้เกิดการไหม้ ในตัวสมมติว่ามอเตอร์ แล้วมอเตอร์ไหม้ทำให้เครื่องจักรไหม้ไปด้วย ถ้าเราจัดการที่สาเหตุได้ถูกต้อง ปัญหานั้นจะไม่เกิดขึ้นมาอีก นะครับ เช่นอะไรอะถ้าไฟไหม้ครั้งนี้ผมใส่ safety cut นะครับ เพราะผมรู้ละไฟฟ้ามัน ลัดวงจรเพราะกระแสไฟฟ้ามัน overload ผมใส่ safety cut เข้าไป ต่อไป นะครับ ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ กี่ครั้ง มอเตอร์ก็จะไม่ไหม้อีกต่อไป อันนี้คือเราแก้ปัญหาที่สาเหตุรากเหง้านะครับ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่สาเหตุรากเหง้า จำเป็นที่จะต้องผ่านการวิเคราะห์ เพิ่มเติมนะครับ ในการวิเคราะห์เพิ่มเติมเนี่ยนะครับ บางครั้งนะครับ เราวิเคราะห์ ได้เพียงแค่สาเหตุเบื้องต้น เพราะอะไรฮะ สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยนะครับ มันคือสาเหตุที่คุณสามารถใช้ประสาทสัมผัสของคุณเนี่ยจับต้องมันได้นะครับ เพราะว่า อย่าลืมนะครับว่าเราไล่ปัญหาจากอาการมาก่อนหน้านี้ แล้วอาการมันเป็นตัวสะท้อนถึงสาเหตุเบื้องต้น แต่การที่เราจะวิเคราะห์ถึงสาเหตุรากเหง้าบางครั้งมันเป็นสาเหตุที่มองไม่เห็นนะครับ หรือไม่มันก็มี สาเหตุซ้อนสาเหตุ อยู่ในนั้นอยู่นะครับ ซึ่งเราจำเป็นที่อาจจะต้องผ่านกระบวนการวิเคราะห์ เชิงข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงการ analysis หรือการวิเคราะห์นะครับ ผมให้คุณคิดอย่างนี้นะครับ การ analysis หรือการวิเคราะห์ มันคือกระบวนการในการเปลี่ยนปัญหา ให้เป็นสาเหตุ นะครับ เมื่อเราจะวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะหาสาเหตุของปัญหาครั้งนั้น แล้ว เราพยายามที่จะไปจัดการปัญหาให้หมดไปโดยการไป action หรือไปแก้ที่ตัวสาเหตุ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การไล่สาเหตุและผลจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนี้กันนะครับ ว่าคุณมีความเป็นเหตุเป็นผลหรือไม่ นะครับ เพราะอะไรฮะ การที่เราจะวิเคราะห์สาเหตุและผล ผล ต้องเกิดหลังเหตุ เหตุต้องเกิดขึ้นก่อนผลเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเหตุยังไม่เกิดผลก็จะเกิดไม่ได้ เพราะนั้นผลในนี้คือตัวปัญหา ถ้าปัญหาเกิดต้องเกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งในครั้งนั้นนะครับ ซึ่งมันมีเหตุของมันอยู่ ถ้าเราหาเจอเราก็จะแก้ปัญหาในครั้งนั้นได้ นะครับ งั้นผมขอไล่นะครับ ความเป็นเหตุและผลของทุกท่านอย่างนี้นะครับ ฝนตกรถติดอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลฮะ เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่า ฝนตกเกิดก่อนรถติดหรือรถติดเกิดก่อนฝนตก ฝนตก ต้องเกิดก่อนรถติดถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นฝนตกจึงเป็นสาเหตุทำให้รถติด นะครับ ฝนตกเกิดก่อนรถติด ฝนตกเป็นเหตุ รถติดเป็นผล แต่มันเป็นเหตุเป็นผลต่อกันหรือเปล่า ให้เราวิเคราะห์อีกทีนะฮะ ถ้าเราคิดเร็วๆมันอาจจะเป็นเหตุเป็นผลต่อกัน แต่ถ้าผ่านกระบวนการวิเคราะห์ดีๆ ฝนตกไม่ได้ทำให้รถติดครับ ฝนตก ทำให้ น้ำท่วมครับ น้ำท่วมจึงทำให้รถติด ฝนตกทำให้ขับช้าลงครับ การขับช้าลงของเราจึงทำให้รถติด เห็นไหมฮะ การไล่เหตุและผลจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ของการวิเคราะห์สาเหตุ เพราะฉะนั้น ฝากไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องของเหตุและผล หลายๆครั้งเนี่ยครับ ผมสังเกตว่าการคิดของเราเนี่ยนะฮะ ยังไม่สามารถสร้างเหตุและผลที่สมเหตุสมผลกันได้ นะครับ มันเลยทำให้การแก้ปัญหาของเราผิดเพี้ยนไปจากที่ควรจะเป็นครับ งั้นวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ งั้นผมขอสรุปบทเรียนที่เราได้คุยกันไปในวันนี้ก่อนนะครับ ก็คือ 1 คุณต้องหาปัญหาให้เจอก่อนนะครับ ปัญหาก็คือผลงานของคุณไม่ตรงตามสิ่งที่คุณอยากได้ คุณเลยมีปัญหา การที่คุณจะแก้ปัญหาอย่าเพิ่งแก้ทันทีนะครับ diagnosis ก่อนหรือวินิจฉัยมันก่อน คือเปลี่ยนปัญหาให้เป็นอาการ ตัวอาการจะนำทางไปหาสาเหตุเบื้องต้น สาเหตุเบื้องต้นโดยมากมักจะมองเห็นหรือประสาทสัมผัสรับรู้นะครับ แต่กระบวนการในการหาสาเหตุรากเหง้า บางครั้งมันซุกซ่อนอยู่ ในสาเหตุของสาเหตุอีกที มันจึงต้องผ่านกระบวนการวิเคราะห์สาเหตุรากเหง้า นะครับ ในกระบวนการวิเคราะห์สาเหตุรากเหง้า บางครั้งคุณต้องมีข้อมูล นะครับ คุณต้องมีข้อมูล เพราะนั้นการที่คุณใช้ข้อมูลในการตัดสินใจจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ในการ หาสาเหตุรากเหง้า เพื่อจัดการกับเหง้าของมัน ถ้าคุณจัดการกับรากเหง้าของมันได้ ปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปครับ เพราะคุณได้จัดการที่ต้นเหตุของปัญหาแล้ว งั้นวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ YooAcademy สถาบันบริหารศาสตร์ ที่จะสอนเรื่องง่ายๆ ให้แม่งโคตรยาก เพราะทุกความสำเร็จ มันไม่ง่ายครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับ ขอบคุณครับ